สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวกิจกรรมปัดขวาหาสกินนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ต้องปัดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเจอสกินที่เราชอบ10ครั้งแรกจะฟรีนะครับหลังจากนั้นก็ ทีละ3คูปองครับตอนนี้ผมเจอนาคอสแล้วนะครับก็ได้กดหัวใจไปแล้ว นี่นะครับ ผมได้ส่งไป2ชิ้นแล้วนะที่ทั้งหมดนะครับก็คือที่มันการันตีของทั้งหมดนะ เอาคูปองไปบวกกันได้เลยครับประมาณ 1,800 คูปองนะครับ 1,900 ทีนี้เดี๋ยวผมจะเริ่มส่งจากอันแพงเลยนะครับเพราะว่าผมจะเอาอยู่แล้ว โอเค ส่งเลย ก็ได้หัวใจเพิ่มเป็น5นะครับพอหัวใจเต็ม10ก็คือได้สกินนะครับ นี่ครับ ส่งจานแพงเลยนะครับเผื่อมันจะได้ก่อน ส่งทองเลย รับสินอ้าวได้แล้วนะครับ ก็ถือว่าโชคดีนะครับได้ก่อนใช้แค่ประมาณ 1,300 กว่าคูปอง คุ้มนะครับกิจกรรมนี้ เดี๋ยวไปรับกันในกล่องจดหมายกันเลยครับ ก็เข้ามาแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบดูคลิปรีวิวสั้นๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับขอบคุณครับ